สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ครับมื้อนี้บ่าวตึงมาอยู่กับคอกงัวพ่อวานคือเก่าครับมื้อนี้สิมาเปิดราคาเป็นงัวท้องสองตัวและกางัวโคมแม่ลูกงามๆอีกหนึ่งโคมพุ่นครับพุ่นครับ ที่เด็ดเด้อครับเด้อบ่ควรพลาดครับโคมแม่ลูกครับ ตอนนี้มาเบิ่งงัวท้องก่อนครับ เป็นงัวท้อง8 เดือนครับ สูงเท่าใดพ่อวาน
133
สูง133ท้อง8 เดือนเด้อพี่น้องนี่ครับ
ลูกสามในท้อง
ลูกสามค่าทองหน้าหนาเลยครับ หน้าหนายืนงามๆมีละเหยียดขาออกเนี่ย พ่อบ้านเปิดเท่าไดตัวนี้พ่อบ้าน
เปิด7,000
17,000โอ้ว่าเป็นงวดหลักสองพี่น้องเปิด17,000
ท้อง8 เดือน
ท้อง8 เดือนฟ้าวโทษเด้องามอยู่เด้ครับตัวนี้ครับ โค้งสร้างใหญ่หนังหนาอ่างลึกนมซีเต้า ยืนงามว่ามันงัวประกวดเอาโลด17,000พี่น้อง17,000นี่เบิ่งหน้าตา เบิ่งหน้าตาเพราะว่านเอาไปไหม อย่าฟ้าวฟ้าวมากินหญ้าพี่น้อง <laughs> ว่าสิมากินหญ้า ใจเย็นท้องใหญ่แล้ว17,000ครับพี่น้องครับส่งฟรี200 โลคือเก่าครับง่วงหูเชื่องดี ลูกสามค่าทอง เบิ่งเล็บครับ โอ้เล็บงามครับ นมกับซีเต่าอยู่เด้อครับ นมซีเต่าอยู่ พุ่นน่ะ โอ้ยยืนงามขนาด17,000พี่น้องงัวทอง8 เดือน ใส่ใหญ่ๆ เอาถูกๆไปเลยครับชิปนี้ครับ เบิ่งครับ แข้งขาประกันให้ท้องประกันให้ คุณนะหูแห้ง แห้งหนาวเบิ่งนะพ่อว่าน เออโว้หูหูหูหนากะงามนะครับ เด้อหนางามดีอยู่ เป็นงัวทองครับ8 เดือนครับ17,000ครับส่งฟรี200 กิโลไปเลย ใครสนใจโทรหาพ่อว่านนะครับ เด้อเดี๋ยวไปเบิ่งชุดที่สองครับบัดนี้ครับ มาเบิ่งงัวโคมบัดนี้ครับ ชุดที่สองครับ ที่เด็ดเด้อครับตัวนี้ครับไผท่านกับท่านครับโคมนี่นาซื้อนาเลี้ยง ลูกเพศผู้ครับพี่น้องครับ ลูกจักเดือนพ่อว่าน
4 เดือน
4 เดือนสิเข้าหาเนาะประมาณนี้ แม่สูงเท่าใดครับ
สูง142
สูง142งัวลูกที่เท่าใดครับ
ลูกไหน
บ่สองกับสามนี่เนาะ
ครับลูกสองกับสามลูกสองเลยล่ะ
นี่ครับ
งวดสดลูกสอง
โอ้โครงสร้างใหญ่เด็ดแห้งครับ ลูกเพศผู้ครับ ผู้ใดหา งัวลูกผู้มาแล้วครับ พี่น้องครับ แดงจนซ้ำครับ แดงซ้ำๆเลยครับ เพราะว่านเปิดไว้เท่าใดครับ
ไว้25,000
25,000โอ้ยของดีราคาถูกมาอีกแล้วครับเบิ้งครับ 25,000 ง้อเชื่องๆจับได้บายได้ครับ ลูกนี่เด็ดแห้งครับพี่น้องครับเด็ดแห้งครับเป็นลูกเพศผู้เด้อ เอาไปคุ้มฝูงเอาไปเซ็กชัดซัดก็ได้ครับ ตัวใดขึ้นมาขึ้นนี่ตัวนี้หู้ครับ นี่ครับ นี่ครับ 25,000ครับ ส่งฟรี200โลคือกันครับ นี่ครับหน้าตาครับโอ้ยเข้าเปลี่ยนให้ใหม่แดงจึงครึงเลย คุณเอาตี้ก็พอว่านมึงเนี่ยครับส่งฟรี200โล นี่ครับ แดงดีขนาดครับโคมนี่ครับ โตจริงงามๆครับพี่น้องหนาดีครับ คุณนะ งามก็อยู่ในกล่องอีกครับโตจริงครับเบิ้งครับ 25,000ครับ ส่งฟรี200โลเป็นชุดที่สองครับลูกเพศผู้เด้อ เล็บขอเท่างามหมดครับคุณนะเล็บหน้าเล็บหลังงามครับ เล็บโกบดีซักดีครับ คุณนะ โอ้ยมักแต่สีเพิ่นครับเข้มแห้งครับ ต่อไปสิได้ลูกตัวแม่เนี่ยมึงตัวนี้ตัวผู้ละต่อไปก็สิเป็นตัวแม่ครับ แม่สมแล้วบ่พ่อว่าน
ขึ้นแล้ว บ่ขึ้นแล้วมันสม
ขึ้นแล้วครับ ขึ้นได้ประมาณจักมื้อแล้วนี่คือเห็นคาบ ประมาณอาทิตย์นี่เนาะ เมืองครับ แม่สูงเท่าใดก็ครับ
สูง142
สูง142เด้อครับแม่ครับ 25,000ครับที่เด็ดเลยครับ นี่ครับ หน้าตาครับ โอ้ยงาม สุดยอดครับพี่น้องครับราคาเบาๆ สนใจโทรด่วนครับเป็นชุดที่สองครับ หาเหลี่ยมหาลายก่อนพี่น้อง แสงอยากเข้าครับ นี่เบิ้งทางนี้ครับบัดนี้ครับ เบิ้งฟังทางขวาครับโอ้ยทางนี้แห้งงามครับบัดนี้ครับ หันหน้ามาเพราะว่าหันหน้ามา โอ้งามแห้งครับงามงามงาม 25,000ครับพี่น้อง25,000ลูกเพศผู้แม่อ่างใหญ่ๆ แม่อ่างใหญ่ๆครับ ไผมักงัวลักษณะนี้ครับไผมักลูกผู้ครับพี่น้องครับ งัวลูกสองครับ ลูกเพิ่นกับบ่มาดึงแม่ไปทางพุ่นบัดนี้เห็นทางข้างแล้ว สิให้เบิ่งแม่บัดนี้พี่น้องสิให้เบิ่งแม่ ดึงแม่ไปทางหน้า จูงไป เบิ่งครับหมุนลำโตให้เบิ่งครับ เบิ่งครับ <laughs> ลูกก็หู้หู้ครับลูกครับ <laughs> เพิ่นน่ะลูกหู้แห้งลูกเพศผู้เด้อพี่น้อง
ยอก
แดงดีแดงดี บ่ผิดหวังเลยโคมนี้ครับใครเห็นคลิปนี้ก็ฝ้าวโทษด่วนครับโทษด่วนเด้อ 25,000ส่งฟรี200กิโล ที่เด็ดเลยครับ เล็บงามครับเล็บงามเล็บงาม อุ้ยน้ำลางย่านตาสะ เพศดำปื้อๆนี่เห็นว่าพี่น้องข้ามน้ำเมือกออกครับขึ้นได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับยังบ่ทันได้ผสมเด้อ พี่น้องเอาไปนี่ หาเรียกพ่อพันธุ์ใส่เลยครับมักตัวใดครับ อ้าวสิพาไปเบิงชุดที่3เป็นงัวทองครับบัดนี้ครับ เอามาเบิงชุดที่3ครับเป็นงัวทองครับ ท้อง8 เดือนกว่าครับตัวนี้ครับ สูง125ลูก3ค่าทอง เพราะว่านเปิดไว้ถึกๆได้ครับตัวนี้ครับ16,000ครับพี่น้อง ส่งฟรี200โลทุกชุดครับอันนี้เป็นชุดที่3ครับสำหรับมือนี้ เพศดำดีครับ เป็นงัวไทยบ้านเฮ้านี่แหละครับคุณนะหางยาวลากดินเลย นมสีเต่าอยู่ครับ ท้องเพออกทั้งสองข้าง อาจจะได้รุ่นแฝดครับ ตัวนี้อาจจะได้รุ่นแฝดท้องเพออกสองข้างท้องใหญ่แห้งครับ ท้องใหญ่แห้งพิกัดอยู่บ้านหนองแสงอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญ พี่น้องอยากมาหาพ่อว่านอยากมาเบิ่งงัวชมงัวกับปักพิกัดมาเลยครับวัดบ้านหนองแสงครับ พิกัดขึ้นเลยวัดบ้านหนองแสงครับ ปักหมุดมาเลยครับพี่น้อง อยากมาเบิ่งตัวจริง นี่ อุ้ยทอง 16,000เท่านั้นครับตัวนี้ราคาเบาๆ สำหรับผู้ทุนหน่อยครับสำหรับผู้ทุนหน่อย ดึงจังหน่อยเพราะว่าดึงจังหน่อย ย่างอยู่บ่งัวหูป่านนี้ หูร้ายก็บ่อยากย่าง กินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนครับ 16,000เป็นชุดที่3ครับท้อง8 เดือนกว่าแล้วครับ สูง125ครับกีบเล็บขอเท่างามมัด นมสีเต้ามัดทุก3สุด นี่ครับ บรรยากาศผมแต่แดดพี่น้อง บางหันก็บ่แดดปานนี้ดอกอยากมืดจังน้อยปานนี้แดดออกแล้วครับ ไผมักชุดใดครับโคมใดครับกะโทรหาพ่อว่านนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ครับบ่าวตึ๋งปทุมราชครับกับพ่อว่านสิขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับผม